คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มอ่านคำทำนายเจาะลึกในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย เรามาดูไพ่ guideline ก่อนดีกว่าค่ะว่าไพ่เนี่ยอยากจะ guideline บอกกล่าวอะไรกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันบ้าง ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Tree Let them go Raindrop Take a chance on them และไพ่สุดท้ายไพ่ Dragon Stir them all คือเรามองว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะไกด์บอกกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ย เรามองว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนหลายๆคนเนี่ย เจอเรื่องราวสาหัสสากรรจ์น่ะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าต้องพยายามสู้เพียงลำพังจนตอนนี้ชีวิตของคุณคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคนหมดแรง หมดแรงที่อยากจะนั่งอยู่กับที่ มันเหมือนคนที่ลุกไปไหนไม่ได้ แต่ไพ่อยากจะไกด์บอกว่าถ้ามันหนักหนามากอะค่ะ ถ้าเรื่องที่คุณเจอเนี่ยมันใหญ่ มันใหญ่จนรู้จนรู้สึกว่า เหนื่อยไม่อยากจะเดินหน้าต่อ ไพ่บอกว่าจริงๆคุณพักได้นะ แต่คุณพักแล้วคุณต้องห้ามหยุดพัฒนาตัวเอง ห้ามหยุดอยู่กับที่ค่ะ เพราะไพ่บอกว่ามันมีสิ่งที่ใหญ่กว่านี้ รอคุณอยู่ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่ มันมีสิ่งที่คุณต้องลุกขึ้นสู้ หลังจากนี้รวมถึงหมายถึงบางคนเนี่ย ก็มีภาระหน้าที่ เขาก็บอกว่ามันมีเรื่องที่คุณต้องรักษาเอาไว้ คุณอาจจะยังจำเป็นต้องทำตัวเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าภายในใจจะอ่อนแอ อะไรก็ตามที่มันเป็นอารมณ์สีเทาๆ อารมณ์ที่ขุ่นมัว หรือว่าบรรยากาศรอบนอกของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนร่วมงานเอ่ย หรือว่าความรักเอ่ย มันทำให้คุณแย่เนี่ย ไพ่บอกว่ามัน มันไม่ผิดถ้าคุณจะรู้สึกท้อจนอยากนั่งอยู่กับที่ แต่ไพ่แค่อยากจะไกด์บอกกับคุณว่าสุดท้ายคุณก็ต้องลุกขึ้นสู้อยู่ดี เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องปกป้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจตัวเองหรือบางคนอาจจะหมายถึงครอบครัว เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณจะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้ เหนื่อยแค่พักแต่สุดท้ายคุณต้องลุกขึ้นก้าวเดินไปข้างหน้าอยู่ดีนะคะ โอเค นี่คือไพ่ guideline สำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องสวัสดีอีกครั้งกลับมาเจอกันอีกครั้งเช่นเคยกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวม คือการทำนายโดยทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตของตัวเองเท่านั้น หรือบางทีเนี่ยคุณมาดูแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ตรงกับดวงของคุณเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันคือการอ่านโดยกว้างอะค่ะ มันไม่สามารถเจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของใคร หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมีวิจารณญาณในการรับชมเอาละค่ะ ดวงนี้เนี่ยเป็นดวงของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูไว้กับคนโสดชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนก่อนเลย ว่าความรักของคุณคนโสดชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน ความรักของคุณเป็น จะเป็นยังไงในช่วงเดือนธันวาคม ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon Queen of Pentacles Two of Pentacles Three of Wands แล้วก็ไพ่ Seven of Wands ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Cups เรามองว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่เป็นคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนที่เข็ดกับเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ค่อยอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่สักเท่าไหร่ หรือว่าไม่เปิดโอกาสให้กับโอกาสใหม่ๆสักเท่าไหร่ จุดมุ่งหมายของคุณเนี่ยไพ่ The Moon ขึ้นมาเนี่ยก็คือเรามองว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน เรื่องความรักเป็นเรื่องรอง เพราะเท่าที่ดูแล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Swords เนี่ย ในที่นี้เนี่ยชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนหลายๆคน โฟกัสเรื่องของการประสบความสำเร็จเป็นหลักเลยในตอนนี้ แต่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเพื่อตัวเองอะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Swords เนี่ยก็คือเป็นคนมีเป้าหมายค่ะ แต่เป้าหมายของคุณเนี่ยเหมือนคุณอยากประสบความสำเร็จเพื่อให้ครอบครัวสบาย หรือว่าอยากประสบความสำเร็จเพื่อเป็นที่พึ่งของครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่การประสบความสำเร็จเพื่อตัวคุณเองเพียงอย่างเดียว มันเป็นการประสบความสำเร็จเพื่อคนอื่นด้วย ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยเรามองว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands เหมือนคุณรอได้ เหมือนคุณรอได้ ความรักจะเข้ามาตอนไหนก็ได้คุณไม่ซีเรียส และในตอนนี้คุณเองค่อนข้างกดดันตัวเองให้กลายเป็นคนที่ perfectionist ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าคุณจะเครียดเกี่ยวกับสังคมที่ทำงาน มากกว่าที่จะมาโฟกัสเรื่องของความรัก เรื่องความรักเนี่ยคุณแทบจะไม่มีเวลาไปหามันเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในเดือนธันวามีคนเข้ามาไหม จริงๆแล้วมันเหมือนมีคนแอบชอบคุณนะ แล้วคุณเองก็อาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามีคนใกล้ตัวแอบรักแอบชอบคุณ อย่างเช่นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่ทำงานร่วมด้วย แต่เหมือนกับว่าเรื่องงานมันก็เครียดแล้วอะดูเหมือนเป้าหมายของคุณคือคุณไม่อยาก คุณไม่อยากมีความรักในที่ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนแอบรักแอบชอบชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนค่ะ แต่เรามองว่าคุณไม่เปิดใจ คุณไม่ได้โฟกัสเขา คุณทำเหมือนเขาไม่มีตัวตน สิ่งที่มีตัวตนกับคุณคือเงินและงานเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน เรามองว่าคุณยังโสดไปก่อนในช่วงเดือนธันวานี้ค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน คุณไปเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ขอดูอดีตก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Pentacles คุณเป็นคนใจดีกับทุกคนเลย Three of Pentacles Nine of Cups Seven of Swords และไพ่ The Chariot ขอไพ่ขยาย The Chariot ค่ะ Queen of Cups อืม เสน่ห์เป็นพิษค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่แปดถ้วยก็คือช่วงนี้เนี่ยใครเข้ามาก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มสักเท่าไหร่เลย เผลอๆอาจจะเป็นการที่เข้ามาแล้วคุณอยากจะเดินหนีด้วยซ้ำ เพราะว่าไพ่แปดถ้วยอ่ะคุณอาจจะไม่ชอบวิธีการใช้ชีวิตของเขาคนนั้น หรือว่าไม่ชอบวิธีการเข้าสังคมหรือการวางตัวของเขาคนนั้นเวลาที่อยู่ท่ามกลางสังคม ทีนี้เรามาดูไพ่แต่ละใบนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Pentacles คุณเป็นคนใจดีจริงๆมันมี มันมีคนเข้ามาแหละ แล้วอาจจะไม่ได้มีเข้ามาแค่คนเดียวด้วย มีทั้งคนที่ทำตัวเป็นเด็กหรืออายุน้อยกว่าคุณ หรืออีกในแง่หนึ่งก็คืออีกคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่แก่กว่า หรือเป็นคนที่มีนิสัย ความคิดความอ่านแบบคนที่สูงวัย และด้วยความที่คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะคุยกับคนง่าย หรือว่าใจดีกับทุกคน เรามองว่าคุณอาจจะคุยกับพวกเขาโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไร หรือว่าไม่ได้คิดอะไรมาก และความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันก็อยู่ในรูปแบบของการเป็นเพื่อน หรืออยู่ในรูปแบบของการเป็น คบค้าสมาคมสังคมเดียวกัน ก็คือยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ ยังไม่ได้อยู่ในโมเมนต์ของคนคุยด้วย แต่ทีนี้เนี่ยคนที่คุยด้วยกับคุณอ่ะ เรามองว่าคุณสบายใจที่จะคุยกับพวกเขา และอาจจะคุยกับพวกเขาได้ในทุกๆเรื่อง โดยที่ไม่ได้คิดอะไร แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะคิดค่ะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ Seven of Swords ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะคิดว่าคุณกำลังคุยกับเขา แล้วก็กำลัง เลือกเลือกเขาอยู่ แล้วก็ดูเหมือนคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนคุณมีใจหรืออาจจะคิดไปเองว่าคุณเนี่ยไปมีใจให้กับเขา แล้วก็กำลังทำผิดกับเขา เพราะว่าคุณมีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะ จนทำให้ตอนนี้ เรามองว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยอึดอัดใจที่จะต้องคุยกับพวกเขาเหล่านั้น แต่ไม่คุยก็รู้สึกว่าไม่ได้ ที่บอกว่าไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเรามองว่าคุณเป็นคนใจดีแล้วก็โลกสวยคนหนึ่งเลย ไม่เด็ดขาดในในการที่จะตัดสินใจเลิกคุย มันก็เลยกลายเป็นว่าคุยไปถึงแม้ว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้ความหวัง แต่ก็เหมือนเป็นการให้ความหวังไกลๆ ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ปัจจุบัน ของชาวราศีเมถุนไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Swords ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่ Ten of Wands Eight of Wands Ten of Swords คุณอยากหนีออกไปจากสถานการณ์นี้ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายไพ่ The Emperor ขอไพ่ขยายไพ่ The Emperor หน่อยค่ะ Justice เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นที่เข้ามา ส่วนใหญ่ก็คือ มันไม่ได้ตรงสเปคคุณและอีกอย่างก็คือเขายังไม่ใช่คนในอุดมคติของคุณนะคะไพ่ The Emperor เนี่ยแสดงว่าคุณมีคนในอุดมคติอยู่แล้ว และคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ใช่ยังไม่ตรงสเปค เผลอๆมันมีคนใดคนหนึ่งอะค่ะที่อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เคลียร์กับความสัมพันธ์ที่มันค้างคา มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถเลือกพวกเขาได้ แล้วพวกเขาก็ยังไม่ตอบโจทย์ของคุณ ไพ่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบ สามดาบคือความรู้สึกอึดอัดใจ ความรู้สึกกังวลใจ พอเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาเหมือนเกาะติดเรามากขึ้นเรื่อยๆ เขาเหมือนพยายามทำตัวติดคุณมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็รู้สึกหนักใจลำบากใจ แล้วก็วุ่นวายใจ ถ้าดูจากไพ่เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคุณรู้สึกอึดอัดมากขึ้นมากขึ้น แต่ไม่สามารถพูดออกไปได้ เพราะว่าเนื่องด้วยไพ่ The Emperor คนที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณเนี่ย ถ้าไม่ใช่ว่าคุณเกรงใจเขาอะ ก็มีความรู้สึกว่าเขาโตกว่า และก็คาดหวังให้เขาคิดได้เองว่าเรากำลังรู้สึกอึดอัดกับการกระทำของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนคือคุณอึดอัดกับพวกเขามากๆ แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ อาจจะหลบเลี่ยงได้แค่ว่า ตอบแชทช้าลง คุยกับเขาให้น้อยลง แต่ไม่สามารถที่จะหายไปได้เลย และในตอนนี้เรามองว่าคุณชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่าไม่อยากคุยแล้ว ไม่อยากที่จะอึดอัดแบบนี้แล้ว แต่ว่าหลีกหนีหรือว่าเดินหนีออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เท่านั้นเอง คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่มีต่อเขาคนนั้น แล้วก็ความรู้สึกของเขาคนนั้นกันค่ะที่มีต่อคุณ ขอเริ่มจากชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนก่อนนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ มหาดเล็กเหรียญ ราชาไม้เท้า คุณข้องเกี่ยวกับคนเยอะมาก หรือว่า หรือว่าคนคนนี้อาจจะสร้าง connection ให้กับคุณได้เยอะมาก หรือว่าช่วยคุยกับคนอื่นได้ให้กับคุณเนี่ยได้เยอะมาก ในแง่ของผลประโยชน์หรือธุรกิจ ซึ่งเรามองว่าคุณเองอ่ะเหมือนก็ขอบคุณเขาในสิ่งที่เขาทำให้ แต่ว่า ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ เอ่อมหาดเล็กถ้วยเนี่ย คือคุณก็ไม่อยากให้เขามองว่าคุณกำลังล้อเล่นกับความรู้สึกเขานะ แต่ทีนี้ความเป็นจริงก็คือคุณทำได้แค่เงียบ และไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยก็คือเรามองว่าคุณน่ะเป็นคนรู้ดีอยู่แล้วแหละว่าเขาคิดยังไงกับคุณตั้งแต่ต้น แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะเลยเถิดมาถึงขนาดที่เขาตามตื้อคุณไม่เลิก สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยความรู้สึกของคุณเนี่ยเรามองว่าคุณเนี่ยให้เท่าที่คุณให้ได้ และคุณเองอาจจะคิดว่าการที่คุณเย็นชากับเขามากขึ้นเรื่อยๆเขาจะถอดใจ แต่ไม่เลยเขาพยายามเข้าหาคุณ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อยากจะให้เขาอะเลิกตื้อคุณในรูปแบบของการง้อขอความสัมพันธ์ แต่คุณอยากให้เขาอะอยู่กับคุณในรูปแบบของการเป็นเพื่อน หรือว่าคุยกับคุณในรูปแบบของการเป็นเพื่อน เพราะว่าไพ่ใต้สำรับอะคือเรามองว่าคุณเองอะสนุกเวลาที่ได้อยู่กับเขาในเวอร์ชั่นที่เป็นเพื่อน แต่ไม่สะดวกใจที่จะอยู่กับเขาในรูปแบบคนรักนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ของเขาที่มีต่อชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนกันค่ะว่า คุณว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Tower แปดไม้เท้า หนึ่งถ้วย ห้าถ้วย และไพ่ สิบถ้วย สิบถ้วยคือเรามองว่าในขณะที่คุณอยากเป็นเพื่อนกับเขา แต่เขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับคุณค่ะ เขาคาดหวังที่จะลงเรือลำเดียวกันกับคุณ ในรูปแบบของการเป็นความรัก ซึ่งเรามองว่าก่อนหน้านี้เขารู้แหละว่าใจคุณไม่ได้มั่นคงกับเขา หรือว่าไม่ได้รู้สึกกับเขา แต่ว่าเขาเป็นคนที่พยายามมากๆเลย พยายามที่จะเอาชนะใจคุณ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยไพ่ The Tower ขึ้นมามันคือเหตุการณ์กระทันหัน หรือการที่อยู่อยู่ดีๆฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนไปแบบกระทันหันจนทำให้ ฝ่ายหนึ่งตกใจ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นฝ่ายตัวคุณเอง ที่ที่เปลี่ยนไปแบบกระทันหัน แล้วมันทำให้เขารู้สึกตกใจที่คุณเปลี่ยนไป ตัวเขาเองอะเหมือนดูเครียดมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาเองค่อนข้างผูกพันกับคุณค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องสื่อสารยังไงให้คุณเข้าใจ ในกับความสัมพันธ์นี้แสดงว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นชาวต่างชาติ หรือไม่ก็คือต่างถิ่นต่างแดนที่คุณเกี่ยวข้องด้วย แล้วเขาเองก็คิดว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะ แล้วเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเติมเต็มให้กับคุณแบบเยอะมากๆเลย หรือว่าพยายามทำดีกับคุณเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทะเลาะกัน ซึ่งเขาหาประเด็นไม่เจอค่ะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆเลยคือเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันอบอุ่น แล้วก็เติมเต็มให้แก่กัน และเขาก็เข้าใจนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวสูง มีช่องว่างให้กับตัวเองค่อนข้างเยอะ เขาก็พยายามที่จะทำแบบนั้น หรือว่าเขาพยายามที่จะเข้าใจแบบนั้น แต่สถานการณ์ณตอนนี้เรามองว่าเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ที่อยู่ดีๆมันก็โคลงลง หรือว่าอยู่ดีๆมันก็ แย่ลงอย่างที่เขาไม่คาดคิดมาก่อน คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนกันค่ะ ว่า ความรักของคนที่มีประเด็นในเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปในเดือนธันวาคม ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ก็คือมันมันก็หยุดคุยกันไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ เรามองว่าด้วยความสงสาร มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสงสาร แล้วก็เลือกที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เหมือนเป็นการกลับมาคุยที่ต้องเฟกนิดนึง หรือว่าต้องปั้นหน้านิดนึง ทำเป็นเหมือนกับว่าโอเคที่เราจะคุยกันไปแบบนี้ แต่ภายในใจจริงๆมันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ หรือว่าภายใต้หน้ากากที่โอเคนั้นมีมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ มันเป็นแค่การที่รู้สึกว่าโอเคอยากลองให้โอกาสดู อยากลองดูอีกครั้งกับการให้โอกาสกับเขาคนนี้ค่ะ รวมถึงตัวคุณเองก็จะยังมีคนใหม่เข้ามาให้คุณได้เลือกเรื่อยๆค่ะ เพราะมีทั้งคนเก่าคนใหม่กลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเลยนะ ในช่วงเดือนธันวาคมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหนึ่งคนที่คุยแล้วรู้สึกว่าสร้างความสบายใจได้ แล้วก็คนที่เขาพยายามก่อนหน้านี้เขาจะเหมือนพยายามเปลี่ยนนิสัยตัวเขาเองด้วยเพื่อให้เข้ากับคุณได้หรือว่าเพื่อให้คุณสบายใจมากขึ้น เรามองว่าในเดือนธันวาคมคุณจะให้โอกาสเขา แต่ก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองก็จะมีคนใหม่เข้ามา และการที่คุณให้โอกาสเขามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รีแลกซ์มากขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจกันมากขึ้น เพราะว่า มันเป็นอะไรที่เริ่มที่จะตอบโจทย์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขารู้สึกว่ามันดีขึ้น มันไม่ได้อึดอัดเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนกันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่คุกกี้ Family Home Holding Hand คือเรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมันจะยังอยู่คู่กับคุณแล้วก็มันก็สามารถที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ได้ด้วยนะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะปล่อยมือเขาไหมแค่นั้นเอง แสดงว่าความสัมพันธ์นี้เลือกหรือไม่เลือกอยู่ที่ตัวเรา แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จหรือว่าสามารถเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้ด้วย ถ้าคุณไม่คาดหวังในตัวของเขามากเกินไป หรือว่าลดสเปคลงมาหน่อย ก็รู้สึกว่าสามารถที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ได้นะคะ ก็ลองคิดดูว่าจะปล่อยมือหรือจะจับมือต่ออยู่ที่คุณเลือกเลยค่ะ ความสัมพันธ์นี้อยู่ที่คุณเป็นคนตัดสินเลยว่าจะจับมือไปด้วยกันให้โอกาสกันอีกครั้ง หรือว่าเลือกที่จะปล่อยมือเกิดขึ้นได้ทั้งสองทางค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเอ่อติดตามหรืออัปเดตคลิปใหม่ๆได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเนี่ย สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปทักทายเข้ามาสอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ